สวัสดีค่ะจะอยู่ที่ 3KNP ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถให้เลือกหลากหลายปีหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีรถหลากหลายปีค่ะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกชม ทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เครื่อง 2.5 เครื่อง 3,000 นะคะทั้งแต่ง VIP แบบเดิมๆนะคะ ตอนนี้เราก็มีหลายสีให้ลูกค้าได้เลือกชมค่ะ สีดำนะคะ สีเขียวแล้วก็สีแดงค่ะ คุณลูกค้าสนใจทักทายกันมาได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีบริการนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดพื้นที่ไกลๆ ไม่สามารถเดินทางมาทำสัญญาได้ที่เต็นท์นะคะ เรามีบริการให้คุณลูกค้าเข้าไปทำสัญญา ที่สาขาในจังหวัดของคุณลูกค้าได้นะคะ หลังจาก ผ่านอนุมัติแล้วเราสามารถนำรถไปส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงที่บ้านเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ทักทายตีมาได้ค่ะ มาปรึกษาเรื่องเอกสารหลักฐานนะคะ หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติม ได้ทุกเวลาเลยนะคะ คันที่จะแนะนำในวันนี้เป็น Toyota Commuter ปี 2018 เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้สีเทาค่ะ คันนี้ก็น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เดี๋ยวพาชมด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ไฟ ต่างๆใหม่มากค่ะ อันนี้เป็นอันเดิมที่ติดมากับรถเลยนะคะ สภาพใหม่มาก เป็นรถเดิมๆนะคะ นี่ค่ะ เดิมๆเลยค่ะ รอยสี รอยซีลยาง ยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆ รถสวยมากค่ะคันนี้ เราแต่ง VIP ใหม่แล้วนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ สภาพดีมาก เดี๋ยวพาชมด้านในค่ะ คันนี้เราลงเป็นแม็กยางใหม่ แม็กวีโวขอบ 17 ยางใหม่ค่ะ เหลือใส่ผ้าม่านนะคะ เดี๋ยวเราใส่ผ้าม่านให้รอบคันค่ะ ห้องเครื่องนะคะนี่เลยค่ะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ คุณลูกค้าสามารถฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องดีเครื่องแน่นมาก ค่ะ เบลนะคะ ปี 18 ค่ะ ด้านบนจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟนะคะ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ทีวีจอสไลด์อยู่ตรงด้านนี้นะคะ มีหิ้งวางของเล็กๆอยู่ด้านบนด้วยค่ะ สามารถเก็บของได้ เป็น V เต็มนะคะ เครื่องเสียงลงเป็นจอ Android เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ด้านหลังค่ะ ปูพื้นใหม่นะคะ เป็นลายไม้ นะคะ เบาะลงเป็นเบาะ VIP 3 แถว 9 ที่นั่ง เป็นเบาะไซส์ใหญ่ค่ะ นั่งสบาย เป็นเบาะปั้นใหม่นะคะ ทรงมิกกี้เมาส์ค่ะ สวยงามมาก รองรับกับตรงศีรษะได้พอดีเลยนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะ ทรงนี้ เพราะว่าเวลานั่งจะสบายนะคะ จะรองรับตรงศีรษะได้พอดีเลยนะคะ ทำให้เรา ไม่ปวดคอนะคะ นี่ค่ะ 3 แถว 9 ที่นั่งค่ะ เบาะใหญ่นั่งสบาย ปรับเอนได้ คอนโซลเป็นคอนโซลอะคริลิกแบบมีไฟ ครอบ ตัว power ไว้ด้านในค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะคอนโซลนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ นั่งได้ค่ะทั้งสองด้านเลย มีที่วางแก้วให้ด้วย ภายในหุ้มหนังรอบคันค่ะ นี่นะคะ หลังคา VIP แต่งใหม่ นี่นะคะ เป็นลายปลานะคะ เป็นลายปลา สวยงามมาก มีสามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 7 สีเลยนะคะ มีไฟเทคน้อยๆให้ด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับภายในนะคะ เวลาเปิดเพลง แล้วก็มีไฟตรงนี้นะคะ จะเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะคะ สวยงามมาก นี่ค่ะ ร้องคาราโอเกะได้นะคะ เปิดไฟประกอบสวยงามจริงๆค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้าค่ะ มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลม เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงนะคะ ให้ชมระบบไฟค่ะ นี่นะคะ ไฟเทคก็จะเพิ่มสีสันให้นะคะ ไฟไม่เยอะเกินไปค่ะ กำลังดีนะคะ เป็นไฟเทคน้อยๆค่ะ สีสวยค่ะ รถบาง บางทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ ค่ะ ต้องการออปชันอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มได้ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ เป็นไซส์3ก็จะมีพื้นที่ว่างด้านหลังสามารถวางของได้ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก 10 นิ้ว ตีครอบลำโพงซ้ายขวา เพิ่มความสวยงามให้กับด้านท้ายค่ะ คันนี้เป็นเบาะผ่านนะคะ เป็นทางฉุกเฉินค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันนะคะแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันค่ะ มีซาวหลังนะคะ เดี๋ยวคันนี้เรายังไม่ได้ลงผ้าม่านให้นะคะ เดี๋ยวเราลงผ้าม่านให้รอบคันค่ะ สวยงามนะคะ เกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะ เดี๋ยวจะมีลงรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ผ่อนเท่าไหร่ค่ะ คุณลูกค้าสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ หรือว่าสนใจจะคลิกที่รายลิงก์อัตโนมัตินะคะ ขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวตีส่งให้ดูได้ค่ะ ค่ะ สวยงามนะคะ รถ2 ปีกว่าๆเองนะคะ สวยงามมาก การใช้งานนะคะ อยู่ที่แสนต้นๆค่ะ แสนต้นๆนะคะ สภาพเกียร์นะคะ ใหม่มาก ราคาไม่แรงนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ สภาพสวยเกียร์ออโต้สีเทา พร้อมใช้เลยค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ ต้องการออปชันอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ คุยรายละเอียดกันได้ค่ะ คันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ปี 2018 ค่ะ